ไปเที่ยวเนี่ย งั้นสวัสดีค่ะคุณติ๋วสาวบานาจ้าเนี่ยน้องวันใหม่โทรมา จะไปเที่ยวกันนะเนี่ยจะไปเที่ยวทะเลด้วย โอ้ยทำไมเราลืมมาวันใหม่มาด้วยพี่เบียร์ไม่บอกนะว่ามันใหม่เลิกเที่ยงเนี่ย
อืม
โอ้ลืมวันใหม่ได้ไงเนี่ย แกล้งวันใหม่กันนะคะ อะไรนะ ใช่แล้วหนูคิดถึงพี่เบียร์เหรอทำไมหนูโทรมาเนี่ย
อืม
ฮะ อ๋อ เอาหนู หนูน่ะได้เรียนห้องไหนหนูน่ะ หนูน่ะเรียนเรียนอยู่ห้องอะไรหนูน่ะ ป เหรอ อ้าวทำไมได้เรียนปสองทับสองล่ะทำไมไม่เรียนปสองทับหนึ่งล่ะ หนูโทรมาทำไมเนี่ยมาอวดขนมหรือว่าอะไรเนี่ย จำแจมอยู่ข้างหลังอ่ะพี่จำแจมตื่นเต้นก็เลยนอนเนี่ยเดินทางไกลมากเนี่ยจะไปเที่ยวทะเลนะเนี่ย ไปดำดูปะการัง ไปไปหนึ่งอาทิตย์ โอ้ยไปดำดูปะการังเนาะไปหาปลาวาฬไปหาปลาวาฬ หนูอ่ะพลาดแล้วล่ะหนูไม่มาด้วยเนี่ยโอ้ย เปิดวางเลย
บอกได้ไหมอ่ะ
ไปแล้ว แกล้งวันใหม่นะคะ มันบอกว่ามันสิมากับเพื่อนบอก
เออมันจะมาว่า
นี่ปะนะ
บอกพี่ติ๋วรอหนูด้วยนะ สิบเอ็ดโมงครึ่งหนูก็เลิกแล้วรอหนูด้วยนะ <laughs> ไปด้วยเห็นไหม
เมื่อนั่นคือว่าอยู่ว่าหนูไม่ไปหรอกมันร้อนอยู่โน่นนะหนูนอนไม่หลับเห็นปะ
อืมมันเอามารับ อยากไปน้ำไปเลย
<laughs> โทรมาถามเด้บ่าเนี่ย
มาเบื่อได้มาหน่อย
มาบ้านมาเห็นโทรถาม
เห็ดปากยุ่งๆนะ
เอ็ดปากเอ็ดเครียดเลยจ้ะ เอ็ดปากยุ่มยุ่มยิ้มยิ้ม ไปโรงเรียนเด้ เรียนครึ่งวัน
ไม่ทำ
โอเคนะคะตอนนี้
ลงแรงหอดบ้าน
ก็กำลังเดินทางฮะ
เขาต้องเอาหญ้าไปปลูกหกนะหญ้า
บอบอบอยาฟ้าปลูกค่ะไปอยู่ซะก่อน เอาไปอยู่ก่อนแล้วเราค่อยปลูกง่ายนะเพราะว่าเราปลูกแล้วเราต้องตัด
บ่แม่นหญ้าแฝกนะหญ้าแฝกข้างทาง
บอเอาตะไคร้ไปปลูกเอาเดี๋ยว ไปหาตะไคร้ ถามมีแม่
แล้วก็เสียบข้างทางมันเต็มๆมันเนาะ
อืมซื้อเอาก็ได้ซื้อจักสิบสาวบาทนี่แล้วก็ไปปลูกใส่ โอ้แบบลายละ
เสียบมา
ซื้อแบบ โอเคนะคะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกันอยู่นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ